เย
เย้
วู้เมื่อกี้เราคือเพิ่งสอนคลาสอะไร
้
เกิดใหม่
เกิดใหม่ภาค3
ไปไพศาลภาคสามเพลงจริง เพลงไพศาลแล้วก็พูดยาวโฟ้ยาวไม่ไหวแล้วก็
สุดแพง กี่ชั่วโมงแม่มึง
ถ้าใครดูชั่วโมงกว่าเลยเกือบ2 ชั่วโมงเนาะนี่เพิ่ง
อืม โอ้
day ที่2นะเพิ่ง day ที่2 day แรกก็จัดดอกไปเต็มๆเนาะแต่ว่าใครได้ลงคลาสเกิดใหม่ไพศาลก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันแพงข้นาดไหนตั้งแต่เกิดใหม่ไพศาลภาค1แล้วอันนี้เราไปถึงภาค2ภาค3กันแล้วนะตอนนี้ใครยังไม่มาตามไม่ทันก็รีบไปลงย้อนหลังกันเอาเองในเกิดใหม่ไพศาลภาค3 โอเคไหมวันนี้
อืม โอ อืม จริง
ICF วันสุดท้ายนะใครที่เพิ่งมารู้อะไรแบบนี้นะ2,222มาในเที่ยงคืนวันนี้เนาะก็คือจากราคาเต็ม
ภาค3 ใช่ไหม
19,000 19,000
โอ้โห
โอเคไหมขึ้นเลยต้องไปเบอร์นั้นเลยเพราะว่าปัญญาข้างในแพง
เฮ้ยมันแพง
มันเป็นสรุปไง
มันรวบยอด
สรุปปัญญาประสบการณ์จริง
สรุปจริงตกผลึก
ใครที่ได้รู้ในภาค3ที่เราเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะก็จะได้รู้ทางลัดเลยของการที่ว่าหลายๆคนก็เรียกผุบผุโผล่เห็นไหมเดี๋ยวก็เข้าออกออกนะเขาเรียกว่าจุ่มในปัญญา
อือหือ นี่วิเคราะห์ให้ฟังเลยอ่ะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่า <coughs> เดี๋ยวไม่นานสวรรค์บนดินได้แป๊บเดียว แล้วก็กลับไปงงเหมือนเดิมแล้วก็กลับไปหาเงินเหมือนเดิมอีก
อืม อืม อืม
เข้าใจปะเหมือนคนกลับงานกลับไปทำงานประจำหรือใดก็ตามก็พูดอย่างนั้นก็ยังได้
อืมอืม อืม อืมอืมอืมเก็ต
จริงๆทำอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละลูกแต่ว่าอันนี้เปรียบเทียบไปฟังเนาะ
ได้หมด อืม
เข้าใจปะอ่ะให้หนอนนอนขยี้นิดนึง
โหแพงมากแล้วก็
ลึกลึกลึก
เราขยี้กันในเรื่องแบบ คือการเห็นคุณค่าในการจ่ายออกให้ปัญญาเหมือนซาบซึ้งอ่ะ
อืม
เหมือนยิ่งคุณซาบซึ้งต่อการจ่ายเงินจ่ายออกให้ปัญญา
อืม
คือเงินที่มากกว่ามันก็จะเข้ามามันเป็นจุดจริงๆมันคือจุดดึงดูดจริงๆอ่ะ
อืมอืม
ที่เราคือทุกอย่างอ่ะสุดท้ายมันไม่ได้เป็นหน้าที่นะทุกคนแต่มันคือแต่กฎก็คือกฎ คลื่นพลังงานมันก็คือคลื่นพลังงานจริงๆมันคือ
ใช่หนีตัวเองไปไม่พ้นหรอก
หนีไม่ได้หนีไม่ได้
ทุกคนอยู่กฎนี้ไง
กฎนี้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้
ถ้าใครที่ไม่รู้กฎนี้ก็เหมือนกับว่าสร้างด้านลบไปเรื่อยๆไงที่บอกในคลาสเนาะ
ใช่ จริงอันนี้แพงมาก
กันและเลยเมินค่าเมินเฉย
แพงมากจริงแล้วเราขยี้กันแบบลึกซึ้งมาก
อืม
ในคลาสแล้วก็ จี้เลยอะจี้ให้เห็นเลยอะว่ามันผ่านประสบการณ์อะแล้วจี้ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าจุดไหน ที่เป็นหลุมพรางละกันเนาะ
อืม
เหมือนเป็น feel ที่เหมือนนางฟ้าจะบินไม่บินแหล่หรือแบบนางฟ้าหน้าใหม่มาแล้วอยู่ๆก็เอ้ยหลุดไปหรืออะไรใดๆอะคือเราแตกให้เห็นอะ
อืม อืมเพราะมันอาการ ต้องพูดคำนี้ว่าอาการนี้ทุกคนแล้วมา pattern เดียวกันเข้าใจป่ะ
เราแตกให้เห็นเลยอะเหมือนแตกให้เห็นเลยแล้วก็
ใช่
เอาไปเลยอะเอา
อืมจริง
ทั้งสวรรค์ไปเลยอะถ้าฟังได้ยินจริงๆก็จะรู้เลยจะรู้ตัวเองแล้วรู้ตัวเองแล้วก็คือเหมือนแบบได้กลับมาเห็นตัวเองจริงๆเห็นสภาวะแล้วก็อยู่ที่การเลือกของแต่ละคนแล้วว่าเฮ้ยจะฟลิปไปต่อในทางเจริญไหมแต่สุดท้ายอะเอาจริงๆยังไงก็ต้องมาเจอตรงนี้อยู่ดีอะ
อืม อืม
เข้าใจปะไม่วันนี้ก็วันไหนอะก็ต้องมาตรงนี้อยู่ดีอะจะหลุดไปก่อนมันก็มีสองทางอย่างที่บอกนะแม่เนาะ
อืมใช่
ก็คือแบบหลุดออกไปก่อนกลับไปไพศาลด้วยกันเลยอะ
ใช่
เป็นแบบนี้จริงๆนะ
ตรงมาก
ตรงสุด
ตรง
นี่ตรงสุดแล้วก็
เพราะว่าปัญญามันไร้ที่สุดไง
จริง จริง
ชีวิตคุณก็ไร้ที่สุดไง
จริง
จิตวิญญาณคุณก็ไร้ที่สิ้นสุด
ก็ไร้ที่สิ้นสุด จริง ทุกอย่างคือไร้ที่สิ้นสุด
แล้ว
แล้วจะหาที่สิ้นสุดไปทำไม
เนี่ยสอนในเดย์หนึ่งเลยรู้ป่ะ
อืม
แพงมาก
อืม
นะไปลงย้อนหลังกันเอาเองในคลาสเกิดใหม่เป็นไพศาล
จริง แพงจริง แพงไพศาลเลย
ใช่ถ้ามีโอกาสก็ไปลงนะ
เราโอ้โห เราขยี้กันเยอะมากอะแล้วจะบอกว่ามันลึกแบบมันลึกเกินไป
<coughs> ลึกลึกลึก
ลึกจนแบบมองกันแล้วแบบอะไรกันวะเนี่ย
จริงจริงแจกแพง
เราทำอะไรกันวะเนี่ย
ยิ่งพูดยิ่งแพง
จริง
เป็นชั่วโมง
จริงแพงมาก แล้วก็
เพราะว่ามันคือประสบการณ์จริงไงที่เราเห็นกันนักกันหนาเนาะว่าหลายๆคนคือไปไม่สุดทาง
จริง อืม
เข้าใจป่ะก็เรียกว่าสวรรค์บนดินบ้างผุผุโผล่
จริง
นะตอนแรกๆขอบคุณซาบซึ้งน้ำตาไหลค่ะคุณครูขาตื้อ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 สักพักก็อีหลอบเติม
แต่ระหว่างทางก็ลืม enjoy now ลืมว่า
อีหลอบเติม
จุดที่จ่ายออกมันโหเราเห็นความเจริญ เรามหัศจรรย์โอ้ยเงินเข้ารัวๆ จุดที่จ่ายออกขนาดไหน
โอ้ช่วงนั้นสวรรค์ไม่ไหวช่วงนั้นสวรรค์ไม่ไหว
แล้วพอเวลาผ่านไปแล้วลืม enjoy now หลุดจูนไม่รู้ตัวเอง
อืม
แล้วก็พอหลุดจูนก็ไปเล่นข้างล่าง แล้วก็คิดว่าเงินมาจากการลงมือทำต่างๆ ก็ไปสรุปเปลือกให้ตัวเองอีก
อืมอืม
ซึ่งก็ไม่แปลก
อืม
ก็เป็นตามคลื่นพลังงานเลย
อืม
ก็ไปแวดล้อมแบบนั้นอีก
อืม
แล้วซอสก็ส่งมา confirm จนกว่าจะเชื่อว่า ทางที่เรา อยู่นะมันเป็นสิ่งที่ใช่
อืม
แล้วก็หลงลืมซอสไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกและทางไหนก็ดีทั้งนั้นนะแต่ก็สุดท้ายก็ทุกคนก็ จริงๆเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะกลับไปเป็นตัวเองที่แท้จริงอะเพราะสุดท้ายทุกคนก็ถามหาสิ่งนี้
อืม อืม
สุดท้ายก็ถามหาแต่สิ่งนี้นั่นแหละ
ใช่
แล้วไงต่อ
อืม
แล้วอยากมีความสุข อยากอิ่มเต็ม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
มันลึกมาก มันลึกมากจริงๆก็
อืม
เนาะสุดท้ายไปเลือกให้ตัวเองนะแม่เนาะ
ใช่
เลือกให้ตัวเองเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นะปุ๋ยเนี่ยในคลาส3อะแพงมากเลยนะ
อืม
เกิดใหม่อะทุกคน
เกิดมาไปสารสาม
เกิดใหม่ ภาค3ล่าสุด แพงมาก
อืม
แพงมากลึก
ลึกลึก จริงๆมันก็
ลึกยิ่งไปอีก
ใครที่ยังไม่เริ่มบินไปเริ่มบินตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคหนึ่งแล้วก็ตามมาที่ภาคสามนะภาคสองภาคสามนะลึกลึกแต่ละอันเนี่ยคือ
1
ครั้งก่อนในภาคสองก็เขย่าสั่นสะเทือน
ถึงขั้น
กระเป๋าเงินประเป๋าเงินกันแต่ละคนให้เจริญมั่งคั่งร่ำรวยกันไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ จริง
ก็ดีใจมากเลยรู้มา
จริง
แล้วทุกคนก็ยังไปเห็นคุณค่านั่งเก็บกันอีกนั่งทวนแต่ละคลาสอีกเพราะว่าปัญญาเนี่ยฟังทีเดียวก็คือตื่นนะตื่นคุณรู้ไหมอย่างลูกศิษย์ใครนะชื่ออะไรเจ้ารจนาอย่างเงี้ย
เก็บ ใช่ อืม
เห็นไหมหนอนนอนเคยมาเรียนสดกับคุณครูนะ
อืม
แล้วก็ <coughs> สุดท้ายก็ เขาเรียกอะไรนะไปเล่นเนาะพอไปเล่นเสร็จแล้วกลับมาลึกซึ้งอีกได้ฟังปัญญารู้ลึกขึ้นไปอีกอะคุณครูดีใจมากสวยงามสวยงามเพราะว่าพอการกลับมาได้หอมหวานอีกครั้งเนี่ยประเสริฐที่สุดเลย
ผ่านประสบการณ์เนี่ย จริง จริง
ไม่มีสิ่งใดแลกได้เลยเนาะไม่มีสิ่งใดเทียบเทียม
จริง แล้วเราคุยกันเรื่องหลงลืมด้วย
อืม
การหลงลืมสวรรค์
อืม
แล้วก็ หลงลืมสวรรค์แล้วก็ทอดทิ้งสวรรค์ไปเองอ่ะ
อืมเหมือนทอดทิ้งตัวเอง
ก็ ทอดทิ้งตัวเองทอดทิ้งซอส
เห็นไหมสิ่งที่คุณพูดตรงตรงทั้งหมดเลย
ใช่
อืม
นั่นแหละก็ แต่มันก็สวยงามทุกจุดจริงๆนะเพราะว่าแบบโอ้โหยิ่งมา ให้ดูเลยสวยมาก
สวยงา มโอ้ยหอม
สวยมาก
หอม
ทำไมน่ากินเนี่ย
อืม
กลิ่นมันวานิลาน่ากินเนี่ย
หอมอ่ะ
หรือจะกินเลยดิ เอาเยอะ
ทำได้ไหน เมื่อกี้ซ้อนเลียปากเลยแล้ว ขำอ่ะ อ่ะมีอะไรจะฝากไหม
ก็ฝาก
ทิ้งท้ายไหม
ทิ้งท้ายเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องไปสวรรค์แล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ต้องไปจูนและไปนอนและ
ไป อ้อดอ
ทุกคน อยู่มาเกิน
ใช่วันนี้ก็ฝากไว้เลยเนาะ
อันนี้ละ
ก็คือแพงมากจริงแล้วก็
ไปเก็บ
อย่างที่บอกว่าหลีกหนีปัญญาไปไม่ได้แล้วใครได้รู้ก่อนก็ประเสริฐที่สุดคุณครูปรบมือให้เย
จริง
้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเขาเรียกว่าความรู้สึกสวรรค์บนดินเนี่ย ใครเอามาให้ก็ไม่ได้เนาะแต่คนที่เขาเรียกว่าลงทุนในปัญญาเนาะเขาก็ได้รู้ได้ด้วยตัวเองปัญญาที่เพียวและบริสุทธิ์ด้วยเนาะเขาก็จะได้ตอบคำถามตัวเองได้แล้วคุณและทุกวินาทีในชีวิตของคุณนะต่อให้ หลุดไปไหนก็ตามอ่ะแล้วก็คุณก็ยังกลับมาได้พบสวรรค์บนดินบ้านของคุณอยู่ดีเนาะที่ของคุณอยู่ดีเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าปัญญาที่ใช่
อืม
คุณต้องมาปรับเทียบกับปัญญาที่ใช่และบริสุทธิ์เท่านั้น อย่าไปรับปัญญาที่ไม่ใช่มานะเพราะว่าไม่ใช่ก็คือหลงละเลงไปไกล
จริง หลุ ดไปไกล
หลงละเลงไปไกลโอเคไหมแล้วก็จะไม่ได้พบตัวเองแล้วก็ ไม่รู้สึก สวรรค์บนดินอย่างแท้จริงครูปรารถนาให้ทุกคนได้ไปรู้สึกสวรรค์บนดินนะเพราะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคู่ควร
นั่นคือเนื้อแท้กลับไปเป็นตัวเองอ่ะ
ใช่
จริงก็เนาะ
ดักทุกคนด้วย
คู่ควรก็
ควรค่า
จริงก็คือเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ก็ใช่ไง
เนาะ
มันคนส่วนใหญ่มันรับอะไรน้อยกว่านั้น
อืม อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
กินของไม่ควินอยู่ได้
อืม
เข้าใจป่ะแล้วก็บางทีก็ให้ราคามันสูงด้วย
ไปรับมรดกของตัวเองซะ
ใช่แพงดาวเอาเดี๋ยวดาว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวดาวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดาวอ้าววันนี้ก็มาด้วยรักอย่าลืมไปลงคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลวันนี้
เอาเดี๋ยว ไป
CF วันสุดท้าย 1,990 ใช่ไหม
แม่พูด2,200มากเมื่อกี้
2,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้แล้วก็ถัดไปก็คืออัพจนกว่าจะราคา 19,999 เลยก็ในราคา 20,000 นะตอนนี้ให้โปรวันสุดท้ายในวันนี้ 2,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะแล้วก็ให้สำหรับคนที่พิมพ์ CF เท่านั้นนะCF CFA
เอก็มา
CF เท่านั้นนะวันนี้ก็มาโดยดักอย่าลืมไปติดตามหนอนที่ไหนคะ
ที่เพจลูกใช่ไหม
ใช่
ซอเดียเตะเก่าค่ะ
ไปเลยนะปัญญาแพงๆทั้งนั้นเลยแล้วคุณครูว่าดีใจมากมีนางฟ้าเต็มไปหมดเลยแล้วก็รักทุกคนมากเลยแล้วก็ อวยพรให้ทุกคนฟังตัวเองให้ได้ยินนะ ของแบบนี้ต้องตื่นรู้ให้ได้ด้วยตัวเองนะ เย
จริง้ไปทำให้ตัวเองนะทุกคน
เอา อวยพรจะอวยพร
อวยพรให้นางฟ้าทุกคนเนาะซาบซึ้ง
ให้ทุกคนเด้อ
อวยพรเหมือนในคลาสเลยแล้วก็คือสิ่งนี้เนาะรู้สึกซาบซึ้งเนาะขยี้การซาบซึ้ง appreciate เงินนะที่ตัวเองจ่ายออกให้ปัญญา แล้วมันจะได้กลับมาไพศาลจริงๆแล้วจุดเนี้ย
จ่ายออกให้สิ่งไหนสิ่งนั้นมีมากขึ้น
สิ่งเนี้ยมันมีมากขึ้น
ของจริงของแท้และไม่มีอะไรตรงไปกว่านี้
แล้วก็จ่ายออกให้เรื่องเนี้ยมันก็
ฟินกว่าเรื่องไหนๆ
match ให้ทุกอย่างเข้ามาเอง มันคือปลดล็อกแล้ว match ให้ทุกอย่างเข้ามาเอง
แล้วเงินที่มากกว่านั้นก็เข้ามาอีกไพศาล
จริง
แบบง่ายๆด้วยเนาะหลายคนชอบเอายากๆเนาะก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกว่า
จริง จริง จริง
ถ้าอยากไปทางยากอย่าเพิ่งลงปัญญาค่อยมาลงทีหลังไปไว้ท้ายสุดนู่นน่ะ
ใช่ถ้าเลือกทางยากก็
ถ้าเลือกทางยาก
เอาไว้ก่อน
ถ้าอยากจะไปฝ่าฟันได้ด้วยตัวเองก่อนก็ตามสบายเลย enjoy ได้หมดเลยเนาะแต่ถ้าพอแล้ว
จริง แต่ถ้า เบื่อทางยากแล้ว
เบื่อแล้วกูอยากได้ง่ายๆดีดนิ้ว flip สวรรค์บนดินใครจะพูดอะไรเรื่องของมึง
จริง จริง
ตืดๆแล้วกูอิ่มเต็มมาก
แล้วก็ต้องปักเข้มด้วยเนาะ
ใครมาแย่งก็ไม่ได้
ปักเข้มเนาะอวยพรให้ทุกคนปักเข้ม
เข้าไปเลือกปัญญาที่เพียวและบริสุทธิ์ในแต่ละคลาสกันเอาเองนะวันนี้อยากแนะนำคลาสอะไร
โอ้โห
จกวมกต
เอ้ยจักรวาล
จักรวาล marketing
marketing คือ
ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะ วันนี้ให้โปรเลย
ที่สุด ที่สุด
ให้โปรเลยวัน
โห
จักรวาล marketing ลึกจริง
ไปเอาหนึ่งก่อนก็ได้
ดึก
ไปเอาหนึ่งก่อนก็ได้หรือจะเก็บทั้งหมดแม่ก็บอกไปแต่คือแบบโอ้ทุกคน วันนี้คุยกันแม่ที่เราคุยกันว่าจักรวาลก็คือศาสตร์ที่
จักรวาลมกต
จะบอกว่าเป็นศาสตร์สำหรับเดียนะเป็นศาสตร์ที่ก้าวไกลล้ำสากลโลกที่สุดแหละ คือล้ำเทคโนโลยีใดๆต่อให้เทคโนโลยีข้างหน้ามันจะแบบโหไปแบบว่า20 ปี50 ปีที่ล้ำไปแล้วว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเจอนู่นนี่นั่น ก็ยังไม่เทียบเท่าจักรวาล marketing ที่มันกระโดดไปก่อน
ใช่
มันกระโดดข้ามทุก step แบบมนุษย์ไปหมดแล้ว
ใครสวยจัง
ตรงเนี้ย อันนี้คือแบบโปรโมทไม่ไหวเลยนะ
จากวัน marketing วันนี้ให้โปรสุดท้ายนะจาก 3,000 เอ้ย 39,999 วันนี้ให้โปรสุดท้าย
666
26,666 ภายในเที่ยงคืนวันนี้โอเคไหม26,616 เทียบกับปัญญาในนั้นใช่
ทางหนึ่งเหรอแม่ หุยทุกคน
เทียบ ไม่ติดเนื้อหาลงลึกแก่นกระดูกดำเห็นไหมวิธีทำการตลาดผ่านจักรวาล
หุยมัน สุด สุด
ใครอยากไปกูเขาเรียกว่าใช้ตัวเองไปทำจักรวาล marketing ยิง ad อะไรก็ตามสบายไม่ต้องเรียนโอเคไหมแต่ถ้าใครอยากทางสบาย
อันนี้คือทุกเรื่อง
แต่ถ้าใครอยากทางสบายง่าย <coughs> ง่ายเกินไปง่ายเส้นผมบางภูเขาก็ไปฟังกันเองในจักรวาล marketing
จริง
เขาเรียกว่าชะล้างตัวเองให้เบาให้ใสเลย
โค ตรแพง จาก marketing
แล้วคุณจะไม่ยึกยื้อสิ่งใดเลยเข้าใจป่ะไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดเลยด้วย
จริง ถ้าอยากล้ำหน้า
เนาะ ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดเลย
หมายความว่า ล้ำไปเลยอะจาก marketing
ใช่แล้ว
คือศาสตร์ของสูงจริงๆอย่าพูดเลย
ฉาดชั้นสูง
ศาสตร์ชั้นสูง
จริง
จริงๆแล้วก็
ต้องปรับพลังงานไปแล้วนะทุกคนนะถ้าใครยังไม่เคยฟังหนังสือเสียงปลุกพลัง27เครื่องมือในชีวิตหรือสัมผัสไม่ได้
จริง
หรือว่าไม่เคยลงคลาสไหนในหนึ่งในนั้นเลยก็ตามอย่ารีบมาลงจากวา marketing
อย่าเพิ่งกระโดดไป อย่าเพิ่งกระโดดไป
เพราะมันสูงเหลือเกินแพงไว้แพง
สูงแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นค่าเพราะว่าจะไม่
ใช่ใช่
get ตัวเองไม่ get เอง
ใช่ใช่
แล้วจะโทษอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
จริงปรับพลังงานตัวเองไป
ใช่
จูนตัวเองไปก่อน
ใช่ถ้าใครเร่งรัดจะเอาตืดตืดตืดนะคุณเข้าใจปะอันนี้เขาเรียกว่าต้องติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องนะ
จริง
เหมือนกับว่าคุณค่อยๆลดน้ำต้นไม้อะเข้าใจปะที่มันจะชูช่อออกเป็นต้นใหญ่ไพศาลที่คุณจะพึ่งพามันได้ตลอด
จริง จริง
ทุกภพทุกชาติมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
แพง
แล้วหลายคนจะเร่งรัด
ก็อยากกลับไปฟังอีกแล้วเนี่ย
จะเอาต้นดูเข้าใจป่ะ
โอ้ย
ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ให้ปัญญาเลยเข้าใจป่ะเนี่ย
จริงจริง
นึกออกไหมเพราะว่าในจักรวาล marketing นะมันคือการปลูกปัญญาไพศาลอย่างแท้จริงเลยปูรากเลยปูรากเลยเหมือนเดอะดีวายสี่ภาคนั่นแหละปูรากเลย
จริง จริงจริง
เนาะ
จริงโอ้ย ก็อย่างลูกที่เก็บ ก่อนไปจักรวาลก็เก็บไมดาสมาเก็บปลุกพลังมาก็เก็บแก่นแก่นมา
อืม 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 อืม
เก็บไวเบชั่นแก่นแก่นมาแล้วไง
อืม
ตอนนั้นนะในตอนนั้นนะ
อืม
โหทุกคนแพงแพงไพศาลจริงอันนี้แม่งชาตินี้ต้องได้เอาหูไปได้ยินจริง
อืม
พูดเลยอาริยทรัพย์
จริงมีความสุขเนาะพอได้กลับไปทวนก็โอ้ยสวรรค์บนดินยานสูงยานสูงชะล้างตัวเองไพศาลดีใจมากเลย
นี่อยากจะกลับ อยากจะไปทวนอีกแล้วเนี่ย จริงแพงมาก
โอ้ย
โคตรพังงาดพูดเลย แม่งเรียนคลาสนี้แล้วแม่งจะแบบแม่งจะตัวใหญ่ไพศาล
ไม่มีสิ่งไหนล้ำ ล้ำค่ากว่าคุณรู้สึกเขาเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันอีกแล้วนะไม่สามารถถูกเช็คได้เลยถูกกระทบจากใครได้เลยเนาะหรือว่าจากเหตุการณ์หรือปัญหาตรงหน้าได้เลยเนาะ
จริง จริง
โอ้โหอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่ง
จริง
บินสูงอย่างแท้จริงไปฟังจากว่า
ลอย
marketing
จริงลอย
CF ไปเลยวันนี้ไอ้โปรสุดท้าย 26,666 เท่าไหร่แม่งคือถูกแกนกระดูกดำข้อนี้ไม่มีใครมาบอกจริงๆแล้วเศษเสี้ยวเล็บเนาะราคา 26,000 แต่ว่าหลายคนแม่งคือไปจ่ายเรื่องไม่ใช่จ่ายมาเป็นล้านดูมันไม่เคยอิ่มเต็ม นี่คือของที่ใช่นะก็ไปเห็นคุณค่ากันเอาเองเนาะเพราะว่าของแบบนี้ก็ใครมาพูดอะไรก็ไม่ได้หมายถึงว่าใครมาพาไปสวรรค์ก็พาไปไม่ได้ต้องตัวเองพาไปเท่านั้น
จริง จริง
อู้ปะมือ
แพงมากแพงไพศาล
แพงดึก อ่ะฝากอะไรอีกไหมทิ้งท้ายแล้วนะ
อ่ะจักรวาล marketing กฎทองคำไหมล่ะสักจุด
<laughs> ตัวทองคำอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกไหม
<laughs> ต่อย
กฎทองคำแล้วกันเนาะ กฎทองคำ5อ่ะ
กดทองคำภาค5ที่นอนเชียร์กันนะกันหนา
กฎทองคำ 5 เชียร์มากเชียร์มากให้ไปเก็บ
ภาค 5คือแพงบอกไว้เลย
คือ ก็คืองัด
เพราะว่าจำได้ว่าคาดนั้นน่ะ
แต่ก็ โอ้โหคาดเน้นก็คือ
แถมไม่รู้กี่
เป็นร้อยเป็น10 อะแม่เป็น10คลิปเยอะมากเยอะมาก
จริง จริง เหมือนหลายภาครวมกันอยู่ในภาคนั้น
แต่แม่ไม่ยอมปล่อยเอาจริงๆแม่ไม่ยอมปล่อยจริงแม่ขยี้แบบโอ้โหขยี้แบบแตกแตกแตก
จริง ให้ทุกคนไปกระจ่างเรื่องเงินไง
คือ5นี่งัดเลยนะ
จริง
งัดเรื่องเงินเลยเอาจริงใครที่ผ่านพวกไมดัสมาแล้วเนี่ย แล้ว ต้อง up level นะสำหรับคือจะพูดเลยว่าไมดาสเนี่ย
จะเบาด้วยจะเบาขึ้น
ไมดาสมันก็เป็นแก่นแล้ว
ที่ไฟลุกแต่ละคนไฟลุกเงินเข้ารัวๆ
แต่มันก็ up level ไปอีก ปัญญาที่มัน up level ไปอีกละกันเนาะคือ กฎทองคำยกให้เรื่องกฎทองคำ
ใช่
เรื่องเงินแม่งไพศาลมาก
อืม
พูดเลยขุดขุมทรัพย์ซอสในนี้จริงๆแล้วก็
อืม อืม
งัดสุดๆก็ไปเก็บ5ก่อนก็ได้ถ้าแบบว่าจะเอาแบบงัดขึ้นสวรรค์ไปเลยอะไรเงี้ยคือก็คือโชะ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 อย่างนี้เลยนะ
อืม
คือแพงมากแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บ1
อืม
2 3 4แก่นก็ไปเก็บให้หมดเนาะทุกคนแล้วก็ไปเอา5มาก่อนแล้วดึงเงินซอสมาแล้วก็มาเก็บ1
อืม อืม
2 3 4ได้อันนี้ก็
อืม
ลูกว่าอันนี้คือ the best นะอันนี้คืออย่างที่แนะนำนะว่า
อืม อืม
ไปโอ้โหแพงแล้วทุกคนจะมาแบบ กราบขอบคุณชีวิตตัวเองที่ตัดสินใจเข้าไปเรียนอะ
ใช่
เอา
แพง
ไปได้ฟังแล้วโอ้โหเงินแม่งมาจากไหนเยอะแยะ
ดึก อย่าไม่เงินฟรีๆเข้าใจว่ามีเงินฟรีๆเข้ามาง่ายๆงงๆและความรู้สึกของคุณไม่เคยโกหกนะโอ้ยความรู้สึกนี้นะคนที่มีตังรวยเป็นแบงก์ก็ยังไม่ได้รู้สึกแบบคุณนะต้องพูดประโยคนี้เนาะไปฟังกันเองในกฎทองคำทำเงินล้านเพราะนี่คือปัญญาเพียวเป็นแก่นจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเนาะวันนี้ให้โปรเท่าไหร่ดี
จริง จริงแล้วปักไปเลย จริง ห้า
55,555ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะ
แพงมาก
กฎทองคำทำเงินล้านภาค5 55,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้
จริง แล้วจะหัวเราะดังได้ทั้งชีวิตเลย
หัวเราะดัง จริง
จริง หัวเราะจริงมันจะฟินอะ
แพง ฟิน happy มีความสุข
จริง
เพราะหลายคนหลีกหนีเรื่องเงินเนาะแล้วก็จริงๆไม่กระจ่างเรื่องเงินมากกว่าเป็นทาสของเงินซะมากกว่าเนาะ
จริง
เอาวันนี้ฝากไว้เท่านี้แหละแล้วก็อย่าลืมว่าจักรวาล marketing ด้วยแพงมากแล้วก็คลาสเกิดใหม่ไปไพศาลเนาะเมื่อกี้ให้
โอ้แพง
CF ไปแล้วนะจักรวาล marketing 26,616 นะกฎทองคำเงินล้าน CF 55,515 แล้วก็ คลาสเกิดใหม่ไปไพศาล
สองสองไหม
2,222 แล้วอยากจะฝากสัมผัสไมดาร์ด้วยเพราะมีคน request มาตลอดวันนี้ให้สัมผัสไมดาร์บทย่อยนะ1,447 1,447 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะให้เฉพาะคนที่พิมพ์
มีติ่งเจ็ด
CF เท่านั้นแล้วใครอยากได้กฎทองคำ1 ล้านแบบบทย่อย ใครจะไปเก็บบทย่อยก่อนก็ได้นะวันนี้ให้โปรวันสุดท้ายบทย่อยกฎทองคำทำเงินล้านบทย่อย 2,220
เอ็ด สอง
2,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นโอเคไหม2,222 ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้น ใครที่จะลงกฎทองคำทำเงินล้านบทย่อยนะแล้วก็สัมผัสไม่ได้ทำไปแล้ว 1,447 เนาะ27เครื่องมือในชีวิตบทย่อย 1,449 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ แต่ละคลาสเนี่ยไพศาลไปทยอยเก็บกันเอาเองนะที่รักทุกคน27เครื่องมือในชีวิตไพศาลเนาะ
อืมโหอันนี้ก็คือเวิร์กช็อปกับตัวเอง
ใช้ได้ทั้งชีวิต ได้ทุกด้าน
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
ในชีวิตเนาะใครอยากเอาแบบเต็มบททั้งภาค1ภาค2เลย 44,414 เย้ปรบมือให้ตัวเอง ให้เฉพาะคนที่พิมพ์
โอ้โห
CF เท่านั้นแล้วก็ให้ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นแล้วใครมาดูย้อนหลังแคปอันนี้ไปบอกทีมงานแล้วกันเนาะให้เฉพาะภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นและให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF เท่านั้นถ้าเลยอันนี้เป็นราคาเต็มนะจ๊ะโอเคนะแล้วก็ไม่ต้องรอโปรเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้โปรเท่าไหร่นะลูกนะมีแต่อัพขึ้นอย่างเดียวเพราะว่าโลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือนะ
อืม
ให้ทุกคนเนี่ยจิตมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วมองข้ามเรื่องจำนวนเงินคุณจะได้พบปัญญา
อืม
แพง
แพงมาก
ใช่ไหมปรบมือ
เย่
ไปแล้ววันนี้มาด้วยดัก
ดัก
นะทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ
เย่
เฮ้